สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้เรามาอัปเดต การโน้มกิ่งพญานาคราชกันนะครับผมทำคลิปไปแล้วได้สิบแปดวันนะครับคลิปที่แล้วที่ผมทำ โน้มกิ่งพญานาคราช เรามาอัปเดตกันครับว่า มีรากหรือยังนะครับ ดูนะครับต้นนี้ คือ เราโน้มกิ่งครับจากต้นนี้มาไว้กระถางนี้นะครับ ส่วนวิธีทำนะครับให้ไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับโดยผมจะให้คลิปลิงก์ แนะนำไว้ ข้างบนนี้นะครับ มาดูกันครับ เอา มะพร้าวที่เราปิดปิดไว้ก่อน แล้วตอนนั้นผมใช้ลวดกดลงไปด้วยนะ มาดูกันว่ามีรากหรือยัง รากมาแล้วนะครับ รากเริ่มมาแล้วนะครับก็แสดงว่า ได้ผลนะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมีรากแน่นอน ก็ถ้ารากเยอะๆแล้วเราก็สามารถ ใช้คัตเตอร์หรือมีดหรือกรรไกรก็ได้ครับตัด ตัดรอยที่มันเชื่อมกับต้นเก่าออกได้เลยนะครับ นี่ครับเห็นรากชัดๆแล้วนะครับ อันนี้ก็ เป็นวิธีการทำที่ไม่เสี่ยงต่อการเน่าเลยนะครับ และต้องไม่ต้องพักตัวนานนะครับ ซึ่งถ้าเราปักชำทั่วไปนี่ เราอาจจะต้องใช้เวลา ในการที่จะต้อง ผึ่งให้ รอยแผลตัดแห้งนะครับเป็นเวลาถึง ประมาณเจ็ดวันนะครับ แต่ทำแบบนี้ก็ ทำได้เลยครับ ก็อัปเดตกันให้ดูนะครับ ท่านใดคิดว่าคลิปผมดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ